สำหรับโรงเรียน มันไม่ใช่แค่ที่ที่เราไปเรียน แต่มันยังเป็นที่เริ่มต้นความฝัน เป็นที่ที่เราได้พบรัก เป็นที่ที่เราได้พบเพื่อน และโรงเรียน ก็ยังเป็นที่ที่เรา อยากมีตัวตน
ลูกสาวฉันอยู่ที่ไหน ทำไมถึงมีแต่ลูกฉันที่หายไป โรงเรียนต้องรับผิดชอบ
แกหายไปไหนมา พวกเรานึกว่าจะไม่ได้เจอแกอีกแล้วนะเนี่ย
เรารู้จักกันด้วยเหรอ
เธอไม่ใช่คนเดิมที่ฉันรัก
จะต้องมีสักคน คนที่เรียกเธอด้วยชื่อจริง เราขอเป็นคนนั้นนะไมค์
ถ้ามีนจำเรื่องของเราไม่ได้ เราจะช่วยให้มีนจำได้เอง
กูจำมึงได้อีนอกคอก
แต่จริงๆ เพื่อนเราไม่ใช่คนแบบนี้นะ
มันเป็นใครกันแน่วะ
ทำไมผมไม่ได้คะแนนเต็ม
กูรู้จักมึงดี มึงจะรู้จักกูดีกว่าตัวกูได้ไงวะ
คุณกลับไปตั้งใจเรียนดีกว่าไหม
อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะว่ากูกับพ่อผมทำอะไรไว้
ทำไมกูถึงต้องเกลียดเราขนาดนี้อะมันต้องมีเหตุผลเนี่ยกูเกลียดมึง เพราะมึงคือมึงไงไมค์ไม่ไหวแล้วแม่นาทีช่วยมีนทีได้ไหม ให้มีนกลับมาเป็นคนเดิม
ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าฉันเป็นใครกันแน่
เธอไม่ใช่คนเดิมที่ฉันรัก
กูเกลียดมึง เพราะมึงคือมึงไงไมค์
เราขอเป็นคนนั้นนะไมค์
เราจะช่วยให้มีนจำได้เอง
นอกคอก
ตกลงเราอยากเป็นใครกัน ฉัน หรือเธอ